หาด่วนแบงค์หนึ่งร้อยบาทใบนี้ผมรับซื้อ หนึ่งแสนบาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทในสมัยรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับแต่บางใบนะครับมีราคาใบละ หนึ่งแสนบาทนะใครมีตามแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับซื้อนะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับมีเพื่อนๆเนี่ยส่งไลน์มาวันหนึ่งห้าหมื่นไลน์ถึงหกหมื่นไลน์มันตอบไม่ทันจริงครับเห็นใจกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนนะครับอ่าสวัสดีนะครับพี่มนตรี สวัสดีพี่ซันต้านะครับสวัสดีพี่มิตร FC จากไต้หวันนะครับสวัสดีพี่นิทัศน์นะฮะสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่ปีอวันนะครับสวัสดีพี่ธนินทร์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับใครไลค์ใครแชร์ขอให้รวยขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ของหายากพบเจอของที่ขายได้หลักหมื่นหลักแสนครับ อ่านี่ฮะวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทใบนี้ครับใครที่เคยเห็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทใบนี้รบกวนครับ รบกวนให้ผมหน่อยฮะรบกวนกดใกล้ผมหน่อยครับใครที่เคยเห็นนะฮะอย่าบอกว่าไอ้นี่ครับใครที่เคยเห็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่าพี่บอลบอกว่าส่ง add ไลน์ไปแล้วไม่เห็นอ่านถ้าไม่อ่านนะพี่บอลนะผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันรบกวนพี่บอลส่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะของพี่บอลเนี่ยอาจจะตกหล่นลงไปแล้วนะไลน์เข้าวันหนึ่งห้าหมื่นไลน์ครับมันมันอ่านไม่ทันจริงๆนะนี่ฮะถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆมีพวกขันเงินแบบนี้นะครับเครื่องเงินนะฮะแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับเครื่องเงินเครื่องเครื่องเงินเข็มขัดเงินผมรับซื้อดีให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับเนี่ยสำหรับเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินพานเงิน เป็นชุดเชียนหมากเป็นถ้วยโถโอชามที่ทำจากเงินนะครับผมยินดีรับซื้อนะทำจากกระเบื้องเครื่องกระเบื้องพวกนี้ผมก็รับซื้อนะครับอย่างเช่นโถใบนี้นะฮะสภาพสมบูรณ์ไซส์ใหญ่ใบหนึ่งหลักแสนถึงหลักล้านนะครับนี่ครับสำหรับโถกระเบื้องแบบนี้นะครับอ่านี่มีคนกดเก้ามาเต็มเลยใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรใบนี้นะครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนะใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรใบนี้กดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับไปไปเรามาเริ่มกันดีกว่าครับนี่ฮะก่อนอื่นเรามีอะไรให้ดูครับนี่ให้เพื่อนๆดูอันนี้ก่อนมีเพื่อนๆหลายท่านยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้ครับ เหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทฟังดีๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินที่ผมประกาศรับซื้อในราคา หนึ่งแสน บาทแต่เพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจฟังดีๆนะครับเพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจว่าดูตรงไหนถึงจะขายได้ หนึ่งแสน เพราะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยตราแผ่นดินเนี่ยที่บ้านฉันมีอ่าที่บ้านฉันมีที่บ้านฉันมีเยอะแต่จะขายได้แสนหนึ่งหรือเปล่าคุณแบงค์บางท่านนะครับดูคลิปเฉพาะท่อนหัวนะแล้วก็เดินทางเลยอ่าฟังดีๆนะครับผมมาย้ำให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบนะเหรียญยี่สิบห้าตังค์ตราแผ่นดินนะครับที่มีราคานะเพื่อนๆดูครับ ขีดเนี่ยตรงนี้ต้องชี้ลงที่กลางพอพานไม่ใช่ชี้ลงที่ปลายพอพานครับอ่ามีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าขอความรู้เกี่ยวกับเหรียญห้าปีสี่สิบหน่อยเมื่อวานผมได้ซื้อพี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับเพื่อนๆดูนะฮะขีดลงที่กลางพอพานแบบนี้แล้วก็เลขสองกับเลขห้าห่างกันแบบนี้อ่าฟังดีๆนะครับเหรียญยี่สิบห้าตังตราแผ่นดินแบบรุ่นนี้นะครับมีราคาต้องเป็นขีดลงกลางพอพานแล้วเลขสองกับเลขห้าห่างกันสภาพสวยนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อันนี้นะฮะผมรับซื้อนะฟังดีๆนะครับในราคา หนึ่งแสน บาทนะผมเชื่อครับเหรียญรุ่นนี้มีเยอะมีเกือบทุกบ้านครับแต่จะมีแค่บางบ้านครับที่มีราคาอ่าอย่างนี้เหรียญสลึงแลก หนึ่งแสน บาทครับดูกันให้ชัดๆครับดูสังเกตเลยฮะแบบนี้นะครับใครมี หนึ่งแสน บาททันทีครับเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ขีดลงที่กลางพอพานเลขสองกับเลขห้าห่างกันนะครับอ่าเพื่อนๆ capture เลยครับ capture ไว้ดูเลยครับนี่ผมชี้ไปที่ขีดนะอ่าเพื่อนๆ capture เลยครับ capture หน้าจอไว้เลยครับอ่านี่ฮะ นี่ capture เลยครับ capture แล้วกดหัวใจรัวๆมาเลยครับนี่ฮะอันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์แลกเงิน หนึ่งแสน บาทครับนี่ฮะอ่า capture เลยครับนี่นี่เหรียญทองคำครับเพื่อนๆนี่เมื่อวานผมก็ได้ซื้อเหรียญทองคำพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆอ่าเพื่อนๆดูนะครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆแต่เหรียญเหรียญนี้ทำจากเนื้อทองคำมีหน้าเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย เพื่อนๆดูนะครับมีหน้าเหรียญเขียนเนี่ยว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่ฮะแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะเหรียญทองคำเนี่ยผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับฟังดีๆนะเหรียญทองคำทุกชนิดผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับอ่านี่ฮะมีคนบอกว่าซื้อจริงเปล่าซื้อจริงสิจ๊ะไม่ซื้อจริงจะมาแหกปากเปล่าเปล่าเพื่ออะไรจ๊ะอ่านี่ครับใครมีเหรียญพวกนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะจ๊ะ นี่ฮะมามามานี่ครับเมื่อกี้ใครถามเรื่องเหรียญห้าบาทปีสี่สิบครับ นี่นี่คือเหรียญห้าบาทที่หมุนเวียนที่หายากที่สุดฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญห้าบาทที่หมุนเวียนแล้วหายากที่สุดคืออะไรคือผมรับซื้อนะครับฟังดีๆนะถ้าสภาพทั่วไปราคาเหรียญหนึ่ง สี่พัน บาทถ้าสภาพสวยราคาเหรียญหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทนี่ครับเมื่อกี้มีพี่ท่านหนึ่งถามเนาะเกี่ยวกับเหรียญห้าปีสี่สิบผมก็เลยหยิบขึ้นมานะครับเพราะมีเพื่อนๆหลายท่าน ส่งมาปีสี่หนึ่งปีสี่สองบอกให้นะครับย้ำนะฟังนะครับเหรียญห้าบาทมีราคาเฉพาะปีสี่สิบและปีสี่หกเท่านั้นแค่สองปีนะครับปีอื่นยังไม่มีราคานะอ่านี่ครับนี่คือเหรียญห้าบาทปีสี่สิบครับดูตรงไหนดูแค่ตรงนี้ฮะ นี่ครับดูแค่ตรงนี้ครับนี่ดูแค่เป็นปีพศสองห้าสี่ศูนย์เท่านั้นแค่นี้เพื่อนๆก็รับเงินแล้วครับนี่นี่นี่ไลฟ์ตลอดไม่เห็นตอบแชทเลยแชททาง inbox Facebook ผมไม่ได้ตอบนะครับฟังดีๆนะส่งทางไลน์เท่านั้นนะครับแชททาง inbox Facebook หรือหน้ากระทู้เนี่ยผมไม่ได้ตอบนะมันตอบไม่ทันตอบทางไลน์เท่านั้นนะครับนี่เพื่อนๆดูครับเหรียญห้าบาทเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้อ่า capture ไว้เลยครับ capture ไว้เลยครับอ่านี่ฮะ ที่ตัวมีสี่หนึ่งเยอะมากใช่ครับมีราคาเฉพาะสี่สิบและสี่หกเท่านั้นฮะ capture เลยครับ capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ อ่านี่ครับ capture เลยครับอ่าลำดับต่อไปมีนี่ไหมเพื่อนๆดูครับเป็นเหรียญถุงครับ นี่เพื่อนๆดูครับเป็นเหรียญถุงนี่ที่ระลึกนะครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนที่ระลึกนะครับลงไอ้ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแบบนี้นะฮะฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่เป็นรูปครุฑนะครับถ้าเป็นเหรียญครุฑนะแล้วแล้วไอ้นี่มีเป็นถุงนะครับผมรับซื้อนะถุงละจากราคา หนึ่งพัน บาทผมจะรับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทฟังดีๆนะครับราคาพุ่งสูงขึ้นถึงสิบสองเท่านะครับสำหรับเหรียญสิบบาทไทยพาณิชย์นะครับเป็นเหรียญที่หายากที่สุดของเหรียญสิบบาทสองสีแล้วนะครับนี่ฮะพี่ดาวลุ่งดาวบอกว่าร้านนี้ซื้อจริงค่ะฟังที่พี่ที่เขาพูดก่อนจะพิมพ์กันนะคะอ่าใช่ครับพี่ลุงดาวขอบพระคุณมากครับอ่ามามามานี่เพื่อนๆพระเครื่องพระคำหมากคำข้าวครับเพื่อนๆนี่ผมก็รับซื้อนะนี่ฮะถึงแม้ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยพระท่านจะสร้างถึงจำนวนห้าล้านองค์นะเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับผมก็ยังรับเช่านะใครมีนะครับพระเครื่องพระบูชานะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวเด้อนี่ครับอย่างนี้พระคำหมากคำข้าวครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับอ่านี่ฮะแบบนี้นะครับถึงแม้จะราคาองค์หลักร้อยนะผมก็ยังรับเช่านะครับนี่บ้านนี้เช่าทีเดียวหกองค์เลยนะนี่ครับมามาเรามาดูธนบัตรกันดีกว่า นี่นี่นี่พระเอกของวันนี้ครับ อันนี้คือพระเอกของวันนี้ครับ นี่เพื่อนๆดูครับ ธนบัตรที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่เก้านะครับ ซึ่งธนบัตรรุ่นนี้ผลิตจำนวนเยอะนะ แต่วันนี้ผมมีชี้จุดแพง เพื่อนๆฟังนะครับ ผมมีจุดตำหนิที่ว่าใครเห็นปุ๊บ ต้องบอกว่าแพงทันที ใครเห็นปุ๊บนำมาขายผมได้ แลกเงินสดได้ทันที มีสภาพใหม่นำมาขายผมได้แบบนี้นะครับ รุ่นนี้แบบที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย ใบละ หนึ่งแสนบาท ฟังดีๆนะครับ ใครมีผมรับซื้อนะ แบบที่ผมบอกใบละ หนึ่งแสนบาท ถ้าเป็นสภาพใหม่มารับเงินสดได้เลยครับ มาครับมาครับ ใครอยากรู้ว่าธนบัตรใบนี้นะครับ ดูยังไงถึงขายได้ หนึ่งแสน รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ใครอยากรู้นะครับว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ขายได้ หนึ่งแสนบาท มันดูที่ตรงไหน ง่ายมากเพื่อนๆ รบกวนกดหนึ่งกดเก้าให้ผมหน่อยครับ มันง่ายมาก มันง่ายจริงๆครับเพื่อนๆ นี่รบกวนครับ กดหนึ่งกดเก้าให้ผมหน่อยครับ มาครับ มาครับ นี่เฉลยดีกว่ามา มีคนกดหนึ่งกดเก้ามาเต็มเลย กดหัวใจรัวๆมาให้ผมเต็มเลย แสดงว่าทุกท่านอยากจะรู้ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทใบนี้นะครับ เรียกว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่เก้า หมวดหายาก เพื่อนๆฟังดีนะครับ หมวดหายาก หมวดคือตรงไหน คือตรงนี้เพื่อนๆ ตัว B กับตรงนี้ เพื่อนๆดูนะครับ ใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่เก้าแล้วเป็นลายเซ็นแบบนี้ จุดที่หนึ่งนะครับ จุดสังเกตความแพงจุดที่หนึ่งคือลายเซ็นสอกับโชติ เพื่อนๆดูนะครับ สอวินิจฉัยกุลกับโชติคุณเกษม อ่า เพื่อนๆดูนะครับ capture สองจุดนี้ไว้ดูก่อน สอวินิจฉัยกุลกับโชติคุณเกษม อ่า capture เลยครับ อ่า เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันทีละจุดนะ ใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแล้วลายเซ็นสอโชติแบบนี้นะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะรับเงินแสน แค่เพิ่งมีเกณฑ์นะครับ คุณเพิ่งมีเกณฑ์ที่คุณมีเกณฑ์ที่จะรับเงินแสน แต่เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแล้วลายเซ็นสอโชติเพื่อนๆดูนะครับ ลายเซ็นสอกับโชติแบบนี้ แล้วหมวดตรงนี้ครับ หมวดเลขตรงนี้ฮะ เป็นตัวอักษร B กับ เก้าสิบเจ็ด ฟังดีๆนะครับ เป็นตัวอักษร B กับ เก้าสิบเจ็ด capture ครับ capture ไว้เลยครับ capture ไว้เลยครับ B กับ เก้าสิบเจ็ด สองตัวนี้สำคัญมาก ฟังดีๆนะครับ ลายเซ็นสอโชติมีสร้างหลายหมวด บี เก้าหก บี เก้าหนึ่ง โห บี เก้าหนึ่ง ถึง บี เก้าเจ็ด อ่ะ แต่ บี เก้าหนึ่ง ถึง บี เก้าหก ราคาไม่แพง แต่ถ้าเกิดของท่านเป็น บี เก้าเจ็ด อ่า capture นะครับ ดูนะ สังเกตดูนะครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆนะครับ อ่า นี่ฮะ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ ถ้าเป็นหมวดนี่ฮะ สอกับโชติแล้วหมวด บี เก้าเจ็ด แบบนี้ ผมรับซื้อนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นสภาพสวยสภาพใหม่ ใบละ หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสภาพเก่าแบบนี้นะครับใบนี้ผมซื้อมาใบหนึ่งสี่หมื่นบาทนะต้องบอกทุกท่านนะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทใบนี้ผมซื้อมาใบหนึ่งสี่หมื่นบาทเพื่อนๆอ่านี่ครับเพียงแค่เพื่อนๆสังเกตตามแบบที่ผมบอกเองถ้าเป็นรุ่นธรรมดาใบหนึ่งสภาพผ่านการใช้งานราคาอยู่แค่ใบละสองร้อยบาทเองนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ลายเซ็นนี้หมวดนี้อ่ะย้ำให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่ดูไม่ทันนะดูนะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้นะครับสภาพใหม่ผมรับซื้อ หนึ่งแสน บาทดูที่ตรงนี้ครับ ลายเซ็นนะฮะต้องเป็นสวินิจฉัยกุลนะครับกับโชติคุณเกษมนะครับ อ่าฟังดีๆครับนี่คือจุดความแพงจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองนะครับจุดตัดสินนะฮะของทุกท่านนะครับคือหมวดครับหมวดตัว B กับตัวเก้าสิบเจ็ดใครมีแบบนี้นะครับนี่หนึ่งจุดแล้วก็สองจุดแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพใหม่มาแลกเงิน หนึ่งแสน บาทไปได้เลยครับอ่านี่ครับ capture ไว้เนี่ย capture ไว้ดูนะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทใบนี้หายากนะผมเพิ่งซื้อพี่เขามา สองถึงสาม วันเนี่ยผมก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่านี่ครับสำหรับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับแต่มีราคาสูงใบละหลักแสนอ่านี่ครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าหายากใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะเพื่อนๆลองส่งรูปมาประเมินราคาหรือเดินทางมาขายผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งมาประเมินราคาท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์แล้วส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยส่งมาขายรับเงินสดเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สองพันเจ็ดร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ